เอฟ ซี แฟนคลับว้าว สวยเลิศไม่น่าแปลกไม่แปลกใจเลยว่าทุกครั้งนะคะทำไมลูกสาวสวยมากเลย ช่างแม่เล็กเองนะจ๊ะแม่แม่ว้าว แม่เล็กนี่เก่งทุกอย่างไม่ธรรมดาแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับจ๋านะคะเขาเรียกว่าเก่งจริงๆแม่เล็กนี่นะ อืม ช่างแม่เล็กนี่เองค่ะแม่แม่ แม่เล็กบอกว่าสวยไหมช่างแม่เล็กแต่งผมไม่น่าลูกสาวนะเก่งมากเลยสวยมากค่ะคือมากคือมาก อืมแม่เล็กเก่งจริงๆสวยงามเลย อืม อืมสวยจริงๆค่ะเนาะ เก่งจริงๆนะคะแม่เล็ก เป็นทั้งผู้จัดการทำผมแต่งหน้างามๆเจ้า <laughs> คุณแม่คนเก่งตัวจริงสวย มากๆนะคะ อืมสู้ๆครับสองแม่ลูกเป็นกำลังใจให้ อืมแบบ ได้ก็คือแบบใดก็คือเพราะลูกสาว เป็นตาฮักอยู่แล้วแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องแต่งมากก็สวยอยู่แล้วนะคะน่ารักจริงๆ อืม สุดยอดแม่เล็กนะคะเก่งทุกอย่างขยันหาเห็ดก็เก่งแม่แม่เอ้ยขายหวยด้วยเมื่อคืนลูกสาวขายหวยด้วย <laughs> ขายหวยช่วยคุณแม่อุ้ยเด้อจ้ะทุกอย่างนะคะแม่แม่เอ้ยคุณเจนจิลาบอกว่าเป็นทั้งผู้จัดการเป็นผู้ทำผมใช่ค่ะทุกอย่างแม่เล็กนี่เก่งจริงๆนะคะเนาะ ถ่ายภาพด้วยพี่ก้อนวันนั้น <laughs> น่ารักจริงๆนะคะคุณแม่คนเก่งนะคะ โอ้ยทั้งเก่งทั้งแกร่งนะคะแม่เล็กไม่ธรรมดานะมิน่าลูกสาวถึงเก่งมากๆค่ะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋านะคะ นี่แหละค่ะคุณแม่นะคะ สุดยอดจริงๆต้องยกนิ้วให้แม่เล็กนะคะมิน่าเนาะเมื่อคืนก็เปียแบบนี้น่ารักนะคะเก่งจริงๆก็ว่านะคะ สวยอยู่แล้วลูกสาวนะคะคนเก่ง สวยใสอยู่แล้วนะแอดย่าว่าเอ๊ะเนาะเหมือนกับ ยังไงนะ เวลาขึ้นเวทีอีกอย่างหนึ่งนะคะแปลกมากจริงๆค่ะ เวลาขึ้นเวทีนะคะจะสวยมากเลย เวลาธรรมดาซนๆก็ซนๆนะคะเขาเรียกว่าคนมีของนะคะดุจพญาหงส์นะคะแม่แม่จ๋า โอ้ยเป็นว่าแม่เล็กนี่เองทำแต่งตัวให้ลูก แม่เล็กนี่เก่งทุกอย่างจริงๆนะ เขาเรียกว่าขยันนะคะแม่เล็กอะค่ะสวยสดใสแม่แม่บอกนะคะแบบไหนก็คือวันนะ <laughs> น่ารักนะคะ สวยจ้าสวยจ้านะคะทุกคนบอกนะคะ ไม่น่า มิน่าค่ะสวยน่ารัก ก้าวทุกอย่างดูสมวัยมากใช่นะคะ สวย สวยจริงๆนะคะ คุณแม่คนเก่ง อาชีพใหม่เกิดแล้วแม่เล็ก <laughs> เอฟ ซี บอกนะคะ ผู้หญิงแต่งเองได้ทุกคนนะคะ อาชีพใหม่แม่เล็กแล้วค่ะ ได้เหมือนกันค่ะแม่เล็กสวยเลย ใช่นะคะ อืม เล็กบาร์เบอร์ <laughs> เล็กบาร์เบอร์วันนั้นนะคะ น่ารักมากๆแม่เล็กแบบนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ ลูกสาวคนสวยอยู่แล้วเนาะแม่แม่เอ้ย เยี่ยมมากเลย สวยเก่งน่ารักอยู่แล้ว คนเก่งของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ชื่นใจนะคะ ขึ้นเวทีแล้วอุ้ยนะคะ สวยงามมากเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ ของานราบรื่นนะคะ แม่เล็กจ๋านะคะ กี่โมงแล้วตอนนี้ ลูกสาวคนเก่งของเรา สวยเลิศสวยเลิศนะคะ เล็กบาร์เบอร์วันนั้น <laughs> เล็กบาร์เบอร์ ลูกสาวคนสวยของเราทั้งสวยทั้งเก่ง ขอให้มีคนรักมากมายรวยปังๆนะคะ คนเก่งของแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ยอาชีพใหม่แม่เล็ก ได้ทุกอย่าง ขอให้รวยๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ยาจันหอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณ ทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาขอทุกคนมีความสุข ขอลูกสาวมีความสุข ขอแม่เล็ก แล้วก็ลูกสาวแอดมินนะคะ ทีมงานนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ